มันน้อยพี่ไม่กินเลยเอา
อันนี้เลยกินอ่าสักหน่อยหนึ่งอ่ะหมดนี่แหละเอา เอาหุบปากเป็นอย่างล่ะ
คนที่สองที่ทำแบบนี้ได้
เออทำไมคนแรกใคร
เพชรสหรัฐ
นั่นบอก ยังไม่หมดเลยเนี่ยกินไปแค่
พี่ยกอ่ะพี่แล้วมีมีใครทำแบบนี้ไหม
ไม่มีไม่มี
คนแรกเลยใช่ไหม ผมอยากจะบอกนะ
ไม่มีแผ่วครับ
แจ็คแปปโฮนี่สุดจัดนะ หน้ากล้องเป็นอีกแบบหนึ่ง หลังกล้องเขาเป็นแบบหนึ่งถ่ายเสร็จปุ๊บยกมือไหว้ รุ่นรุ่นพี่เนี่ยเขาไม่เคยตบหัวตบอะไรนะ
ไม่ปีนเกลียวด้วย
ไม่ปีนเกลียว
อ่า
นิสัยดี
ถ้ากล้องถ่ายนี่คือแบบ
ถ้ากล้องถ่ายนี่
มันต้อง character
character
อย่างกล้องหยุดปุ๊บก็
กล้องหยุดเขายกมือขอโทษ
คันแล้วครับ
เดี๋ยวพี่ใจเย็น เป็นไหนล่ะ เป็นไหนล่ะพี่
เขาเขาคัดแล้วคัดแล้ว
เป็นไหน
คันแล้วคันแล้ว
ได้เป็นไหนล่ะ
คันแล้วคันแล้วคันแล้ว
หายแล้วสดบ่ มันสดบ่ ฮะ สดบ่
หายหมดเลย เอฟ ซี กูรักษานี่